แกจะทำอะไร
ต้มไก่ก็ได้ นี่ต้มกับผัด นี่ไก่อยู่เนี่ยทำไง ต้มไม่กินเลยเนี่ย โอ้โหกระเด็นถึง
แกต้มเป็นน่ะ
โอ้ย ยากเลยมันเป็นหมดเลยอยู่ที่มันจะอร่อยไม่อร่อยแค่นั้น
ใบมะกรูดนี่ไง
เออทำเอามัน ข่าตะไคร้
ไก่บ้าน
ผัดก็อร่อยนะ ต้มดีกว่านะ ต้มกับผัดเนาะ ก็พาเด็กไปเล่นน้ำ
ต้มต้มต้ม เดี๋ยวฉันจะรอกิน ที่จริ
แกก็ต้องรออีกแล้วเพราะแกไม่ได้ทำ
งมันต้องฉันต้ม จะอร่อยแก
ก็ต้มไปสิสับให้เนี่ย
ไม่ ฉันกุ๊กมืออาชีพ ฉันต้องทำให้ระดับ
แกรอ
VIP กินฉัน
แกต้อง รอปรุง
ระวังมีดมันจะไปโดนทองเอา
ทองปลอมเนาะ
โอ้ยต้มไก่ก็ต้องหาตะไคร้ ไข่กอมันเล็กจังวะ มันไม่ใหญ่ ใบมะกรูดมันยอดมันไม่อ่อน ไม่เป็นไร ใส่มากก็เหม็นเขียว ใส่พอดีพอดี
ตีนก็ใส่ไปอย่างนี้เลยเนาะ
ได้
ต้องหั่นปะ ต้องสับไหม
ไม่ต้องสับหั่นเป็นตีนไป ถ้ามันนุ่ยๆแล้วเดี๋ยวมันก็อร่อย
ต้องสับไปแล้วสองที
เรียบร้อย
ต้มจนเปื่อย แม่ครัวไม่อยู่ ชีวิตไม่อยู่เวแล้ว ไข่ไม่น้อยจัง
ทุบๆๆแค่นี้ก็พอแล้ว
อันนี้มันอ่อนไปเนี่ย
ใบก็ม้วน
ไม่ต้องเอาออกเนาะ
ๆม้วนไม้ล้างให้สะอาดม้วนๆใส่ให้มันหอม ต้นก็ตีๆทุบๆ
ใส่เอาไม่หมดเลย
ใส่ไปเถอะ นั่นแหละ เออ
อาจารย์ ขานี่ ขานี่
อันนี้มันใช่ข่าหรือไม่เนี่ย มันจะแตกหน่อ ต้อง โอ้ตะไคร้นี่ก็มี ยอดอ่อนๆเนี่ยยอดอ่อนๆไปใส่ ไม่ได้เอามีดมา หอม เดี๋ยวมาขุดข่า มันยังอ่อนอยู่ลองขุดดู
วิธีการขุดขาของคนกรุงเทพ
ไม่ต้องหาซื้อ แต่มันยังไม่แก่ไง
ไม่เป็นไรหรอกโอเค ขามันไม่ได้
มันลึกไป มา ฉันเอง นะ อ่ะแกถ่ายกล้อง ช่วยกันมาหากินเด็ด ฟาดด้วยเสียมเลย ถ่ายมาดีให้มันสั่น เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นถ่ายตัวฉันบ้างสิไปถ่ายทำไมไอ้นอละ <laughs> นี่ถ่ายนี่ ขุดได้มันแข็งแรงดิ อุ้ยนั่นไงเห็นไหม นี่เห็นไหมเจอแล้ว
หน่อยเดียวพอ จะตัดมันแล้วนะ
พอไหมเนี่ย
พอแล้ว
ไป
ดูขาตอน
สรุปแล้วฉันต้มเองดีกว่าถ้าอย่างเงี้ย
เอาฉันก็ เอ๊ะก็เดี๋ยวทำไม่อร่อย